สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเรือนสุข1คลอง7นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปเปิดบ้าน นี่ค่ะ บ้านหลังนี้เลย ดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งห้องนะคะที่สามารถใช้สอยได้ สามารถเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องได้เลย ดูข้างในได้เลยค่ะ กว้างมาก สามารถวางเตียงได้นะคะ6 ฟุตนอนได้2คน
อืม
2 ถึง 3 คนได้เลยค่ะ เพราะว่ามันกว้างมาก
ใช่ใช่
กว้างจริงๆมีเนี่ยค่ะ มีหน้าต่างที่สามารถมองวิวได้ด้วย มองวิวหน้าบ้านที่หน้าบ้านเราสามารถปลูกต้นไม้หรือว่าแบบ ทำอะไรก็ได้ค่ะ เอาไว้ทำเป็นลานจอดรถยังได้เลยนะคะ ห้องนี้สำหรับแบบคนที่อยากใช้สอยเป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องอะไรใช้ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันดีกว่าค่ะ
สามห้องนอนเลยนะเนี่ย
โอ้ มีถึง3ห้องนอนนะคะ ถ้ารวมห้องเมื่อกี้ด้วยไม่เอาเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนอีก2ห้องก็ได้ ตรงนี้เป็นห้องโถงที่ใหญ่มากนะคะอ๋อแล้วก็เป็นไฟ เดี๋ยวเรามาดูไฟเปิดได้ไหม
หลังนี้รอไฟเข้าจ้ะ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าเป็นเพดานหลุมแล้วสามารถเปิดเป็นไฟ
โอเค
เป็นแบบ
ใช่
daylight ใช่ไหมคะ เป็นไฟ daylight นะคะ
ใช่ ใช่
แล้วมาดูห้องนอนห้องนี้กันดีกว่าค่ะ ไม่ต่างจากห้องเมื่อกี้เลย สามารถวางเตียง6ฟุตได้นะคะ อยู่ได้2คนที่แบบไม่อึดอัดด้วยนะคะ ห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งก็เหมือนกัน สามารถวางเตียง6ฟุตได้เหมือนกันนะคะ นี่ กว้างมาก กว้างมากไม่อึดอัดแน่นอน ถ้าใครแบบมีแบบลูกหลาน 4-5 คนอยู่ได้เลยค่ะ สบายมาก เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่าว่าเป็นยังไง มีลายห้องน้ำสวยมาก มีฝักบัวโถ อ่างล้างมือกระจกนะคะ ไว้ส่องได้แบบ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันดีกว่าค่ะ ห้องครัวตรงนี้โอ้โหกว้างมาก กว้างมากๆเป็น เครื่องซักผ้านะคะ เป็นเครื่องซักล้างวางของได้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ตรงนี้ไว้ใส่ถังแก๊ส ตรงนี้ที่เก็บของของเรา ปูกระเบื้องให้สวยงามนะคะ สองที่เลย ปูกระเบื้องได้2ที่เลย มีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ที่เราอยากจะนำเสนอคือ กระเบื้อง แบบต่อเต็มนะคะ สวยงามมาก แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากนำเสนอคือเครื่องดูดควัน อ่ะ ไม่มีไฟลืมไป <laughs> ไม่มีไฟลืมไปแต่ว่าถ้าใช้แล้วสามารถใช้ได้แล้ว พัดลมแรงมากนะคะ พัดลมแรงมากจริงๆแบบดูดควันไม่มีกลิ่นแน่นอนภายในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านดีกว่า บ้านสวยขนาดนี้แล้ว หน้าบ้านต้องกว้างมากๆใช่ไหม หน้าบ้านของเรานะคะ สามารถ เป็นทำเป็นพื้นที่จอดรถเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้เป็นแบบจอดได้ประมาณแบบอีกหนึ่งคัน หรือว่าเราทำพื้นที่จอดรถตรงนี้เพิ่มได้อีกหนึ่งคันนะคะ หรือเอาไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผักได้เลยสำหรับลูกค้าสำหรับคนที่อยาก ทำไว้เป็นแบบพื้นที่ใช้สอยแบบปลูกผักนะคะ ที่จอดรถหรือว่าแบบทำเป็นที่นั่งเล่นหน้าบ้านได้เลยสบายมากๆอะไรนะคะ
วางกระท่อมได้เนาะน้องเฟิร์น วางกระท่อมได้ใช่ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ ใครเป็นสายกระท่อมวางได้แน่นอนค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลย
แล้วก็ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อเฟิร์นมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0802926295 ค่ะ
คู่กันสองหลังเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคู่กันทั้งสองหลังเลยค่ะ
ได้ทั้งสองหลังเลยนะ
หลังนู้นร้านต้นๆ หลังนี้ก็ร้านต้นๆเหมือนกันค่ะ สามารถติดต่อเฟิร์นมาได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมา บอกอีกที 0802926295 ค่ะ ติดต่อมาที่เฟิร์นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ